สวัสดีครับช่องสปาสเปซนะครับหลังจากที่เรานะครับได้ตอนกิ่งฝรั่งต้นใหญ่ต้นนี้นะครับที่ว่าต้นใหญ่ๆเลยที่คลิปที่แล้วนะครับผม ตอนไปนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ต้นตอมันนะครับแต่กิ่งใหญ่ๆนะครับเราลงปลูกประมาณ10ต้นนะครับต้นนั้นได้10กิ่งนะครับดูนะครับต้นนี้เป็นต้นแรกนะครับนี่ครับ ผมไม่ได้ลงถุงนะครับ ผมลงปลูกเลยนะครับ ตอนนี้ลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นต้นแรกนะครับต้นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับกิ่งแรกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกิ่งที่2นะครับมี หลายไซส์นะครับผมเดี๋ยวเรามาเดินดูกันเนาะมี10ต้น ตอนนี้ปลูกได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับเดี๋ยวเราจะมารอดูผล เป็นกิมจูนะครับแต่ต้นนี้เป็น หงเปาซือครับหงเปาซือ ครับ ต้นนู้นเป็นเฟิร์นหงมี่อ่ะเดี๋ยวนี้มาดูนะครับ ตอนนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นที่3นะครับ ต้นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่4นะครับเป็นข้างห้องนอนนะครับ ต้นที่4ต้นนี้เป็นต้นที่5นะครับผม ที่ปลูกไปนะครับผม อันนี้เป็นมะไฟลูกใหญ่นะครับเหรียญทอง อันนี้เป็น ต้นที่5ใช่ไหม อันนี้เป็นต้นที่6นะครับ อันตัวนี้เป็นต้นที่7นะครับหน้าเราไก่ไข่นะครับจะไม่ได้ให้อาหารไก่เลยก่อน นี่มาดูนะครับ6ต้นแล้ว7ต้นแล้วครับอันนี้ต้นที่8นะครับ ตอนนี้ก็ต้นเล็กหน่อยกิ่งปลายๆนะครับถ้ามีใหญ่ผสมเล็กก็คือตอนที่ทั้งต้นนะครับ นี่เป็นรอบบ้านนะครับบ้านสวนนะครับไม่ได้อยู่ที่สวนนะครับอยู่ที่บ้าน ที่สวนอีกต่างหากนะครับโอ้สองต้นนี้ ใบเหมือนจะเหี่ยวนะครับเพราะว่ามันแดดมา2วันละ ฝั่งนี้จะโดนแดด แต่ต้นนี้ไม่เป็นไรนะครับ ต้นเมื่อกี้ต้นที่9นะครับที่เหี่ยวอันนี้ต้นที่10นะครับ นี่ต้นที่10ต้นที่10ก็คือดูจากใบแล้วปกตินะครับ แต่พอมาดูต้นที่9นะครับ เท่าที่ดูแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้น ใบเหี่ยวแล้วก็หลุด ก็มัดดีอยู่นะครับไม่ดิ้นนะครับเพราะว่ามีตออยู่มีรักอยู่ แต่ว่าดูจากใบแล้วมันไม่น่ารอดแต่ฝรั่งส่วนมากมันจะสลัดใบก่อนเนาะเราไม่ถึงจะแตกใหม่ แต่อันนี้มันเหี่ยวผิดปกตินะครับ9ต้นเขาปกติแต่อันนี้ต้น มีมันแบบนี้ต้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่า เขา จะรอดไหมนะครับก็คือทั้งหมด10ต้นนะครับแล้วก็ผมทำใหม่นั่นอีก42กิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำเฝิงหงมี่กับ ไอ้หงปอซืออีกสัก20กิ่งนะครับให้มันได้ประมาณ50กิ่งจะปลูกทั่วบ้านเลยนะครับเอา โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับตอนนี้ก็คือลงไปได้1อาทิตย์นะครับ กิ่งตอนจากต้นกิ่งใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ เอากิ่งใหญ่มาเลยนะครับ10กิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสักประมาณ1เดือนนะครับก็อีกสัก3อาทิตย์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับเพราะว่าถ้าครบ1เดือนประมาณ3อาทิตย์เนี่ย ถ้าเขารอดนะครับเขาก็จะต้อง แตกตาแล้วครับแตกกิ่งแตกตาแตกยอดนะครับแตกใบออกมานะครับจะเห็นได้ชัดนะครับก็คือแต่ตอนนี้ลงไปได้อาทิตย์หนึ่งมันยังไม่เห็นอะไรก็คือมาอัปเดตไว้ระหว่างกลางนะครับแล้วเดี๋ยวค่าครบเดือนหรือเขาแตกยอดแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูว่า10กิ่งแรกเนี่ย จะได้กี่กิ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ เกษตรอินทรีย์สวนรอบบ้านนะครับช่องสปาสเปซนะครับฝากไว้ด้วยนะครับปลูกสารพัดทั่วบ้านเลยนะครับครับสวัสดีครับเจอกัน EP หน้าครับ